ประตูสุริยุปราคาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เดือนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเป็นลำดับเหตุการณ์จันทรุปราคาเมื่อต้นเดือนกันยายน ได้ดึงเอาสัญญาและรูปแบบเดิมๆออกไปตั้งแต่ต้น พอเท่า เก้าเก้าเก้า ได้เทพิมพ์เขียวสำหรับสิ่งที่เรากำลังจะกลายเป็น และในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า สุริยุปราคาก็มาถึง และมันมาถึงเพื่อทดสอบสิ่งที่เราได้ยึดเหนี่ยวไว้ นักดาราศาสตร์เรียกมันว่าสุริยุปราคา บางส่วนมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดในซีกโลกใต้ แต่ในทางจิตวิญญาณแล้วสุริยุปราคาไม่ได้เป็นเพียงบางส่วน เมื่อใดก็ตามที่ดวงอาทิตย์ถูกบดบัง แม้เพียงชั่วครู่ สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็จะเผยออกมา สุริยุปราคาคือตัวกรองจักรวาล มันขจัดเสแสร้งและแสดงให้เราเห็นถึงความจริง สิ่งที่คุณอาจรู้สึกในช่วงเวลานี้ ความชัดเจนอย่างฉับพลันเกี่ยวกับผู้คน โครงการหรือรูปแบบต่างๆที่ไม่อาจเปิดเผยออกมาได้ แรงกดดันในอกหรือร่างกายของคุณราวกับมีบางสิ่งกำลังถูกบีบให้อยู่ในแนวเดียวกัน การเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว การทดสอบเล็กๆแต่เฉียบคมที่เผยให้เห็นว่าคุณกำลังยืนอยู่ในความจริงหรือกำลังพึ่งพานั่งร้านเก่าๆ วิธีการก้าวไปพร้อมกับมัน ตั้งมั่นอย่าไล่ตามสิ่งที่กำลังสลายไป ปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับแสงสว่างจากคุณ ยึดมั่นในเจตนาที่ชัดเจนแม้แต่คำพูดเพียงสามคำที่พูดด้วยความเชื่อมั่นก็อาจส่งผลกระทบไปทั่วส่วนรวม และหลังจากสุริยุปราคา เตรียมรับมือกับผลกระทบทางอารมณ์ สองถึงสาม วัน สิ่งที่เปิดเผยออกมาอาจเจ็บปวดในตอนแรก แต่ความชัดเจนนั้นมีประโยชน์เสมอ การบูรณาการจะเกิดขึ้นเป็นระลอก ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆแนวร่วมใหม่ๆ และบางครั้งการเปิดใจที่น่าประหลาดใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความสัมพันธ์โครงการและเส้นทางที่รอดพ้นจากตัวกรองจะรู้สึกเบาสบาย สะอาดตาและมีชีวิตชีวามากขึ้น หลายคนอาจรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ในความว่างเปล่านั้นมีพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆได้ตั้งรกรากพักผ่อนลงหลักปักฐาน และปล่อยให้ร่างกายของคุณได้ไล่ตามสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณรู้อยู่แล้ว จันทรุปราคาทำให้ภาชนะว่างเปล่า เก้าเก้าเก้า ได้หลั่งไหลรหัสลับเข้ามา บัดนี้สุริยุปราคาครั้งนี้ได้ปิดผนึกงาน และในวันต่อต่อไป เราจะเริ่มต้นใช้ชีวิตจากตราประทับนั้น นี่คือที่ที่เราพิสูจน์ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการมีอยู่จริง ว่าเราพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่เรามาที่นี่เพื่อแบกรับและสร้างสรรค์ อย่ากลัวเงา มันเพียงแต่พิสูจน์ว่าแสงสว่างกำลังส่องประกาย ขอบเงา ขอบแสง เราก้าวไปด้วยกัน ด้วยรักและขอบคุณ